Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน มุกกลับบ้านมาเมื่อวันที่1ตอนเย็นนะคะ ไปวิ่งงานได้3วัน อันนี้จริงมันไม่เต็ม3วันนะเพราะว่าวันแรกมุกก็ซ่อมไป 2-3 ชั่วโมง วันที่3ครึ่งวันค่ะ <laughs> ได้กี่เที่ยวเนาะวันแรกมุกได้20นะคะ แล้วก็จอดซ่อม วันที่2ได้28เที่ยว ก็คือเต็มวันนะคะ ไม่ได้ซ่อม วันที่3ได้11เที่ยวนะคะ ซ่อม <laughs> ตอนนี้ก็อยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพรถกันนะคะ มุกจะล้างรถเนาะ วันนี้ก็วันที่2กลับมาบ้านทำอะไรบ้าง ทำงานบ้านแล้วก็ซักเสื้อผ้าตากนะคะ แล้วก็จะล้างรถ พรุ่งนี้วันที่3มุกไปทำธุระเนาะ เดี๋ยวมุกจะถ่ายให้ดูค่ะว่าตอนฉีดหน้าเขาฉีดยังไง เป็นยังไงนะคะ ก็คืออันเนี้ยจะไปฉีดหน้าครั้งที่3ที่ว่าฉีดสลายฝ้ากระจุดด่างดำนั่นแหละ มุกจะไปวันที่3นะคะ เช้าวันที่4เดี๋ยวมุกกลับไปวิ่งงานคืนนะคะ มาดูสภาพก่อนล้างนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คือมุกแคะดินที่มันติดเป็นก้อนออกแล้วนะ มันจะเหลือแบบบางๆนะคะ ตอนแรกคือมันติดเป็นก้อนหนาเลยอะ มุกก็แคะออกละ มันจะได้ล้างง่ายๆ <laughs> ตอนมันเป็นก้อนใหญ่ๆ คือแบบ มันเป็นดินเหนียวอะทุกคน มันจะล้างยาก ฝาท้ายไม่ล็อกเลยอะรถมุกถ้าไม่ตีฝาท้าย ถ้ารถไม่โยกนะคะ ปากนกแก้วมันจะงับก่อน <laughs> ฝาท้ายมันลงช้าก็คือยังไม่ได้อาจจะระบี <laughs> มันฝืด ฝาท้ายมันฝืดนะคะ ประมาณนี้ คือฝาท้ายมองไม่เห็นชื่อมุกน้อยเลยอะ <laughs> คือเนี่ย ดินที่มันติดเป็นก้อนมุกแคะออกมาละ จะได้ล้างง่ายๆ ประมาณนี้ค่ะ ดูสภาพก่อนล้างนะคะ เวลามุกล้าง ส่วนมากล้างน้ำเปล่าธรรมดา แฟบนานๆทีจะได้ใช้ ปกติมุกล้างรถไม่ค่อยใช้แฟบใช้อะไรนะคะ ใช้แต่น้ำเปล่าถูเอา ประมาณนี้ค่ะ ดูไว้ บางฝุ่นนี่ <laughs> จากสีดำคือมันไม่ดำแล้วอะ ดูพวกคันซี สีขาว <laughs> อะไร FC มาหาที่บ้าน โอ้ยปั่นจักรยานมา อะไรเรียกทำไม ดูนู่น มาทั้งวันเลย อะไรนักหนา <laughs> เด็กน้อยข้างบ้าน มูตอน ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนล้าง มุกจะพยายามเอากล้องไปตั้งไว้มุมนั้นมุมนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรมาก ล้างรถก็คือล้างรถ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะสะอาดไหมก็รอดู คือก็ไม่ได้ล้างสะอาดมาก ถ้าเกิดว่าล้างจอดก็ จะลงพวกน้ำยาบังฝุ่นด้วยนะคะ เช็ดให้มันเงาๆแล้วก็จอด แต่ มุกจะกลับไปวิ่งดินอีกทีวันที่4ตอนเช้า มุกหยุด2วันนะคะ วันที่2กับวันที่3ทำธุระ วันที่4เช้าก็กลับไปวิ่ง มันก็ไปขนดินเหนียวเหมือนเดิม มันก็เปื้อนอีกนะคะ <laughs> ไม่ต้องล้างสะอาดมากก็ได้ ล้างแค่แบบ ให้มันดูดีกว่าเดิมเดี๋ยว ถ้าเกิดเราไม่ล้างเราไปวิ่งมันก็จะ ดินแห้ง ติดสะสมไปเรื่อยๆ มันจะล้างยากนะคะ ดูนี่ ดูขอบล้ออะ ยังไม่เงาอะขอบล้ออะ <laughs> ขนดินเหนียวมันเปื้อนฝาข้างนะคะ เปื้อนช่วงท้ายตูดมัน แต่ว่าไอ้พวกตามขอบล้อเนี่ย <coughs> คือเขาจะรดน้ำคอนกรีตเนาะ เวลาเราวิ่งมันจะได้ไม่ฝุ่นนะคะ ก็รดน้ำ แล้วพอเราวิ่งปุ๊บ มันก็กระเด็น <laughs> อันเนี้ยมันจะเปื้อนจาก ทางที่เราวิ่ง เป็นทางคอนกรีตนะคะ มันมีดินตกบ้างเลย พอ รดน้ำไปรดปุ๊บมันก็จะ แฉะ <laughs> เป็นทางคอนกรีตที่มีแต่ดินแล้วมันก็แฉะนะคะ มันก็กระเด็น ไปดูภายในกันนะคะ ภายในมุกก็เอาเบาะ ออกไป ซักตากนะคะ มันเป็นเบาะหลังอะเบาะนอน เพราะว่า ตั้งแต่ ทำมา วันนี้เพิ่งเป็นครั้งที่2มั้งเอาออกไปซักตาก มันจะมีเบาะนอนนะคะ เอาออกไปซักตาก พร้อมพวกผ้าห่ม มันเน่าหมดละ <laughs> ก็ต้องซักบ้างนะคะ พัดลมอะไรก็ยังไม่ได้เอาลงค่ะ เดี๋ยวจะไปวิ่งงานอยู่เนาะ ภายในก็ไม่ได้สะอาดมากนะคะ ประมาณนี้ นี่แว็กที่ใช้ที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ โลตัสก็มี 89 บาท สำหรับมุกว่ามันใช้ดีนะ มันเงาดีอะเวลาเช็ดรถ เช็ดภายในนะคะ มันก็เงา ประมาณนี้ค่ะ เลสพวกนี้ก็คือ หมองนะคะนี่ <laughs> ไม่เงาเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมุกขอตัวล้างรถก่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วค่อยมาดูกันว่า หลังจากล้าง มันจะแตกต่างกับก่อนล้างมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นมิดโลนะคะ หนูกัดหมดละทำมา ก็ทำมาทิ้ง ได้เปิดแค่ตอนล้างรถนะคะ <laughs> ห้าวอยากทำมา20,000กว่าค่ะ สภาพ หนูกัดสายขาดหมดแล้วอ่ะ อันนี้ดอก12นะคะ มี เบสในตัวเลย แต่ว่าเบสค่อนข้างแข็งนะคะ ยังว่าเนาะมิดโลอ่ะ พอฟังค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีภาษีก็เดินสวนทางน้ำตาไหลทอใจอยู่บ้างแต่ยังคงฝืน โลกมันวกวน ลุกขึ้นสู้ต่อไป
รักเธอมากเหมือนกัน ที่ปล่อยมือจากเธอเท่านั้นหัวใจแทบขาดกับบทบาทของตัวร้าย
แม้มีความหนาว ลำบากยากเข็ญ
ก็เธอจะเบื่อฉันแล้วก็แค่กลัวเธอจะมีคนใหม่ คบกันนานๆแต่ก็ยังคิดนอกใจให้นึกถึงวันที่เลิกกัน เตือนตัวเองให้ลุยต่อให้สำเร็จ
ตัวลูกเป็นศิษย์
ล้านมีคนมากมายรอบตัวฉันแต่ยังอ้างว้างในใจเหลือเกิน คงเพราะไม่มีใครสักคน หันมอง ไม่เป็นเวรกรรมใช่ไหมเลยไม่มีใครรักเปล่าเปลี่ยวในหัวใจไม่มีใครโทรมาหาไม่มีใครโทรไปไหนไม่มีใครมากดไลค์บ้างเลยเคยหวังว่าจะมีสักวันมีคนที่เข้าตาหวังว่าจะมีสักวันมีคนที่เข้ามาทำให้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มุกก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ มุกเองไม่เคยใช้เครื่องอัดฉีดที่บ้านมีค่ะ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ใช้เครื่องอัดฉีดมันเร็วกว่า มุกชอบใช้แบบสายยางแล้วก็ ถูเอานะคะ มันได้อารมณ์ดี <laughs> เหนื่อยดี ไม่รู้ดีไม่เคยใช้เครื่องอัดฉีดนะคะ ต่อให้มีก็ไม่ใช้ ชอบล้างแบบนี้ ตั้งแต่มีรถมา ยังไม่เคยโดนเครื่องอัดฉีดล้างเลย <laughs> ล้างแต่สายยางธรรมดานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ล้างสะอาดมากเนาะ เพราะว่า มุกจะกลับไปวิ่งงานเหมือนเดิม กลับไปก็เปื้อนเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ในกระบะ ไม่ได้ล้างนะคะ เห็นไหม ตรงจงอางยังเปื้อนอยู่เลย กลับไปขนมันก็เปื้อนนะคะ ก็ล้างแต่ภายนอก ปล่อยภายในไว้ให้มันเปื้อน เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าวิ่งงาน <laughs> หยอกหยอก ไปไหน มาทำไม โอ้แย่งอีกแล้ว หมู คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ล้างรถ ธรรมดา <laughs> รอไหม รอยัง บางฝุ่นก็ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะ ไม่ได้ลงน้ำยานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บาย